ท่านผู้ฟังคะช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศโปแลนด์เดินทางมาเยือนไทยค่ะเราจะมาคุยกันว่าวัตถุประสงค์ในการมาเยือนในครั้งนี้เนี่ยเพื่ออะไรและประเทศไทยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านอุรษามงคลนาวินเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะการที่ทางด้านท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศโปแลนด์มาเยือนไทยในครั้งนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ค่ะหลักๆเลยนะคะ ท่านมาเข้าร่วม2กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกก็คือท่านนำคณะภาคเอกชนบริษัทธุรกิจของโปแลนด์มาเข้าร่วมกิจกรรมทางธุรกิจกับภาคเอกชนไทย ที่เรียกว่า The First Thailand Poland Business Forum นะคะ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอ โดยร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศของไทย กกร.นะคะ แล้วก็หน่วยงานส่งเสริมการลงทุนของโปแลนด์ในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่2ท่านมาพบหารือในระดับสูงกับท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะ เพื่อกระชับความสัมพันธ์และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยกับโปแลนด์ในมิติต่างๆค่ะ
ค่ะแบบนี้เนี่ยผลการเยือนในการมาครั้งนี้ภาพรวมหรือว่าไฮไลท์สำคัญของการพบปะหารือกันค่ะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็มีการผลักดันความร่วมมือในด้านต่างๆระหว่างสองประเทศอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับไฮไลท์ของกิจกรรมทั้งสองด้านเนี่ยนะคะ แล้วก็ผลสำเร็จที่สำคัญนะคะ จะขอเรียนแยกเป็นสองส่วนนะคะ
ค่ะ
คือในส่วนของ Thailand Poland Business Forum เนี่ยนะคะ ทางท่านรัฐมนตรีช่วยอนารัตวันโรเลนเชฟท่านได้นำคณะนักธุรกิจ จากโปแลนด์มากว่า 21 บริษัทนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมการจับคู่ทางธุรกิจกับภาคเอกชนฝ่ายไทย ซึ่ง เราจัดขึ้นที่เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ที่โรงแรมสุโกศล
ค่ะ ค่ะ
โดยภาคเอกชนฝ่ายไทยเนี่ยก็มีบริษัทไทยมาเข้าร่วมกว่า 25 บริษัทนะคะ ซึ่งเราเน้นอุตสาหกรรมเป้าหมาย 4 สาขาของทั้งโปแลนด์และไทยนะคะ ได้แก่ เทคโนโลยีสีเขียว ภาคอาหาร ภาคการแพทย์ และภาคดิจิทัลนะคะซึ่ง ในช่วงพิธีเปิดก็ได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงชโยทิต กฤดากร ท่านประธานผู้แทนการค้าไทย พร้อมด้วยท่านรองเลขาธิการ BOI และท่านรองประธานกกร.นะคะ ท่านมากล่าวเกี่ยวกับโอกาสและลู่ทางในการค้าการลงทุนในไทย ในขณะที่ฝ่าย โปแลนด์ก็มีผู้แทน หน่วยงานส่งเสริมการลงทุนของโปแลนด์มากล่าวเกี่ยวกับโอกาสการค้าการลงทุนในโปแลนด์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจากการพูดคุยกับภาคเอกชนทั้งไทยและโปแลนด์ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ย ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากนะคะ
ค่ะ
ต่างก็บอกว่างานครั้งนี้ประสบความสำเร็จมากเลยนะคะแล้วก็ทางภาคธุรกิจทั้งไทยและโปแลนด์เนี่ยขอให้สถานเอกอัครราชทูตเนี่ยจัดกิจกรรมในลักษณะนี้ขึ้นอีกโดยอยากจะขอให้ขยายวงให้ครอบคลุมสาขาทางธุรกิจเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตก็จะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำการติดตามผลจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้และเรา จะต่อยอดขยายวงสำหรับ การจัดกิจกรรมในครั้งต่อไปค่ะในส่วนของกิจกรรมที่2เนี่ยนะคะซึ่งก็คือการที่ท่านรัฐมนตรีช่วยของโปแลนด์เข้าพบท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็มีขึ้นในวันเดียวกันนะคะ
อืมค่ะ
คือวันที่ 27 พฤษภาคม ในช่วงบ่ายซึ่งเป็นการพบหารือที่เรียกว่า High Level Meeting นะคะ ในภาพรวมเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อ จะส่งเสริมความใกล้ชิดทางการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างกันเป็นการรักษาพลวัตของการเยือนในระดับสูงระหว่างกันด้วยนะคะ ขอเรียนก่อนด้วยนะคะว่ารัฐบาลชุดใหม่ของโปแลนด์ซึ่งเพิ่งเข้ารับหน้าที่ได้เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
ก็มีนโยบายที่จะขยายความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆออกมานอกภูมิภาคยุโรปนะคะซึ่งได้ให้ความสำคัญอย่างมากขึ้นด้วยกับภูมิภาคเอเชียซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงมากของโลก และไทยก็เป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนี้ที่โปแลนด์ให้ความสนใจนะคะ สำหรับในครั้งนี้เนี่ยการหารือระหว่างท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการว่าการกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์กับท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทย
ค่ะ
ก็หนึ่งในประเด็นที่หารือเนี่ยก็เพื่อเป็นการพูดคุยเพื่อเตรียมการสำหรับ การประชุมที่เรียกว่า political consultation ครั้งที่3นะคะซึ่ง กำหนดไว้ว่าน่าจะมีขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมศกนี้
ค่ะ
โดยกรอบการหารือดังกล่าวเนี่ยเป็นกรอบที่จะ พูดคุยเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างกันในระดับสูง ของสองฝ่ายในทุกมิติเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะด้านการเมืองครั้งนี้ก็มาพูดคุยหารือเตรียมปูทางไปสู่ political consultation นั้นนะคะ ในส่วนของการหารือในประเด็นอื่นๆที่สำคัญเนี่ย ทางฝ่ายไทยก็ได้ขอรับการสนับสนุนจากฝ่ายโปแลนด์เช่นนะคะเรื่องการเจรจาความตกลงการค้าเสรีไทย EU หรือไทย EU FTA ที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็ขอรับการสนับสนุนจากโปแลนด์ด้วยเพราะว่าโปแลนด์ก็เป็นประเทศสมาชิกที่สำคัญอยู่ใน EU นะคะ นอกจากนี้เราก็ขอรับการสนับสนุนจากโปแลนด์สำหรับเรื่องการขอยกเว้นวีซ่าเชงเก้นสำหรับหนังสือเดินทางไทยธรรมดานะคะ
ค่ะ
ที่การเจรจาหารือกับฝ่าย EU ก็ดำเนินอยู่เช่นเดียวกัน นอกจากนี้เราก็ยังขอรับการสนับสนุนจากการที่ไทยสมัครเข้าเป็นสมาชิก OECD นะคะหรือองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ได้มีการ หารือ ระหว่างสองฝ่ายในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะท่านทูตคะทราบว่าโปแลนด์เนี่ยจะเป็นประธานคณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรปในช่วงครึ่งแรกของปี 2568 อันนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็คนไทยจะได้รับประโยชน์จากการนี้หรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะ สำหรับเรื่องการ เข้ารับวาระประธาน EU หรือที่เรียกว่า EU Presidency หรือประธานคณะมนตรีสหภาพยุโรปเนี่ยโปแลนด์จะเข้ารับตำแหน่งในช่วง 6 เดือนแรกของปีหน้านะคะปี 2568 ซึ่งจากเมื่อครู่ที่ได้กล่าวถึงไฮไลท์ของการหารือ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างท่านรัฐมนตรีช่วยของโปแลนด์กับท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะซึ่งก็ครอบคลุม ไม่เพียงกรอบทวิภาคีไทยโปแลนด์เท่านั้นนะคะแต่ยังประเด็นสำคัญที่หารือเนี่ยก็ยังเป็นเกี่ยวกับกรอบ EU ด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมทั้ง การขอรับการสนับสนุนจาก EU สนับสนุนจากโปแลนด์เนี่ยไปในส่วนของกรอบพหุภาคีอื่นๆด้วยนะคะซึ่งในส่วนของกรอบ EU โดยตรงที่เราได้ขอรับการสนับสนุนจากโปแลนด์เนี่ยก็มีไทย EU FTA นะคะแล้วก็การขอรับการสนับสนุนก็ยกเว้นเชงเก้นวีซ่าดังนั้นเนี่ยในการที่โปแลนด์เข้ารับวาระประธาน
ค่ะ
EU เนี่ย ในฐานะประธานเนี่ยนะคะทางโปแลนด์ก็ย่อมจะช่วย โน้มน้าวผลักดันนะคะให้เพื่อนประเทศสมาชิก EU อื่นๆเนี่ยเข้ามาให้การสนับสนุนวาระที่ไทยผลักดันเหล่านี้อยู่ด้วยนะคะซึ่งในประเด็นของเรื่อง FTA ก็ดีนะคะหรือว่าเรื่องการขอยกเว้นเชงเก้นวีซ่าก็ดีเนี่ยขณะนี้ก็มีประเทศสมาชิก EU หลายประเทศแล้วนะคะที่แจ้งให้การสนับสนุนไทยก็เมื่อ โปแลนด์ซึ่งก็ได้ยินดีที่จะสนับสนุนไทยและมีท่าทีในเชิงบวกต่อไทย ที่ขอรับการสนับสนุนในประเด็นเหล่านี้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้โอกาสสำเร็จของไทยในประเด็นเหล่านี้เนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่ไทย EU FTA เนี่ยไทยตั้งเป้าหมายที่จะให้การเจรจาประสบความสำเร็จใน ปีหน้านะคะซึ่งก็ตรงกับวาระการเป็นประธาน EU ของโปแลนด์พอดีค่ะยังมีประเด็นที่เราขอรับการสนับสนุนจากโปแลนด์ในเรื่องของการเข้าเป็นสมาชิก OECD ของไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย OECD เนี่ยมีประเทศสมาชิกอยู่ทั้งสิ้น 38 ประเทศ ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นประเทศสมาชิก EU อยู่ถึง 22 ประเทศนะคะ นี่ก็เป็นอีกกรอบหนึ่งเลยนะคะที่โปแลนด์ในฐานะประธาน EU เนี่ยก็จะช่วย
ค่ะ
โน้มน้าวเพื่อนสมาชิกให้มาสนับสนุนการ สมัครเข้าเป็นสมาชิก OECD ของไทยได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะท่านทูตคะท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ท่านทูตช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังนะคะได้ทราบถึงสายตาของคนโปแลนด์ที่มองมาที่ประเทศไทยของเราค่ะว่าเขามองยังไงแล้วก็ในเรื่องของแผนงานที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์ของไทยด้วยการใช้กิจกรรมด้านซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ค่ะ สำหรับโปแลนด์กับไทยเนี่ยนะคะนอกจากที่โปแลนด์จะมองไทยเป็น หนึ่งในประเทศเป้าหมายด้านการค้าการลงทุนของเขาแล้วดังที่ท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์นำคณะนักธุรกิจมาเยือนไทยในครั้งนี้เนี่ย คนโปแลนด์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีความชื่นชอบประเทศไทยแล้วก็ชื่นชอบคนไทยนะคะเขาชอบอาหารไทยนะคะ
อืมค่ะ
ชอบกีฬามวยไทยค่ะเพราะว่า มวยไทยคือปกติแล้วคนโปแลนด์เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบกิจกรรมที่ตื่นเต้น
อืมค่ะ
นะคะท้าทายเร้าใจซึ่งเขามองว่ามวยไทยเนี่ยมันตอบโจทย์เขานะคะเป็นกีฬาที่มีความตื่นเต้นเร้าใจมาก
ค่ะ
แล้วก็ เขาก็ยังชอบการนวดสปาไทยนะคะแล้วก็ชอบเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย นักท่องเที่ยวโปแลนด์เนี่ยที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยขณะนี้เนี่ย เป็นมีจำนวนมากสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคยุโรปกลางเลยนะคะโดยช่วงก่อนโควิดเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวโปแลนด์มาไทยเนี่ยประมาณ 100,000 คนต่อปีนะคะ
ค่ะ
ช่วงโควิดก็แน่นอนย่อมลดลงไปอย่างมากเหมือนกับประเทศอื่นๆเช่นเดียวกันนะคะแต่ขณะนี้เนี่ยจากตัวเลขที่เราได้รับมาปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขกลับคืนมาเท่าเดิมก่อนโควิดแล้วนะคะและที่น่ายินดีมากๆเลยก็คือว่า
ค่ะ
ในช่วง5เดือนแรกของปีนี้เนี่ยเพียง5เดือนนะคะ
ค่ะ
ตัวเลขขึ้นไปถึง 90,000 เศษแล้วนะคะ
โอ้โฮ
ซึ่งเราก็ค่อนข้างมั่นใจได้เลยนะคะว่าในปีนี้เนี่ยตัวเลขเนี่ยจะเกินแสนกว่าแน่นอนค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
สถานเอกอัครราชทูตเนี่ยก็เห็นโอกาสนะคะเราก็เลยจะจัดนอกจากกิจกรรมส่งเสริมการค้าการลงทุนแล้วเนี่ย เราก็จะเดือนกันยายนนี้เรามีแผนงานที่จะจัดกิจกรรมเทศกาลไทยหรือไทยเฟสติวัลนะคะโดยมี ซอฟต์พาวเวอร์เป็นแกนกลางของกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเราจะร่วมกับทีมประเทศไทยที่ดูแลโปแลนด์นะคะทั้งสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศซึ่งเป็นกระทรวงหน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์นะคะที่ตั้งอยู่ในโปแลนด์เช่นเดียวกันเป็นทีมประเทศไทยนะคะแล้วก็มีททท.ที่กรุงปรากซึ่งเขตอาณาครอบคลุมโปแลนด์เราจะร่วมกันจัดนะคะแล้วก็กิจกรรมหลักๆเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยนะคะ
ค่ะ
การนวดสปาไทยนะคะ การจัดททท.จะนำคณะนาฏศิลป์คณะใหญ่ จากประเทศไทยเนี่ยมาแสดงในงานนี้ด้วยนะคะแล้วก็เราก็จะมี งานที่สำคัญนอกจากนี้ก็จะมีการจัด แข่งขันมวยไทยนะคะ
ค่ะ
ที่ เราตั้งเวทีกลางกรุงวอร์ซอเลยนะคะ
โอ้ค่ะ
โดยเรามีการหารือกับเมืองวอร์ซอหรือ City of Warsaw อยู่นะคะเพื่อจะเลือก location ที่เหมาะสมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการสาธิตไหว้ครูมวยไทยสาธิตมวยโบราณด้วยนะคะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็จะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนกันยายน นอกจากนี้เนี่ยในปีหน้าเราจะต่อยอดออกไปอีกนะคะในงานด้าน Soft Power ซึ่ง
ค่ะ
คนโปแลนด์เนี่ยเป็นคนที่มีดนตรีมี งานศิลปะมีสุนทรียศาสตร์อยู่ในหัวใจนะคะอย่างที่ทราบกันโชแปงเนี่ยท่านก็เป็นคีตกวีเอกของโลกที่เป็นชาวโปลิชนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย แผนงานในปีหน้าเราจะขยายไปในด้านของดนตรีนะคะ งานภาพเขียนนะคะของประเทศจากประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเกี่ยวกับ เราจะทำเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยด้วยจะส่งเสริมเรื่องภาพยนตร์ไทยด้วยนะคะซึ่ง กิจกรรมเหล่านี้เนี่ย สถานเอกอัครราชทูตจะดำเนินการควบคู่ไปกับงานด้านการส่งเสริมการค้าการลงทุนและความร่วมมือทางวิชาการกับโปแลนด์ เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับโปแลนด์มีความแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้นและเป็นการเพิ่มพูนผลประโยชน์ที่มีอยู่ร่วมกันระหว่างไทยกับโปแลนด์อย่างต่อเนื่องและให้ขยายให้กว้างขวางมากขึ้นไปอีกในทุกมิติค่ะ
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณท่านอุรษามงคลนาวินค่ะเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ